ทฤษฎีการเชื่อมโยงของธอร์นไดค์ ธอร์นไดค์ นักจิตวิทยาชาวอเมริกันเชื่อว่า การเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนอง ในการทดลองได้นำแมวไปขังในกรงที่สร้างขึ้น และนำอาหารไปวางล่อนอกกรงให้ห่างพอประมาณ โดยที่แมวไม่สามารถยื่นเท้าออกไปเขี่ยได้ จากการสังเกตพบว่า แมวพยายามใช้วิธีต่างๆ เพื่อออกมาจากนอกกรง จนเท้าของมันไปเหยียบถูกกับคานไม้โดยบังเอิญ ทำให้ประตูเปิดออก หลังจากนั้นแมวก็ใช้เวลาในการเปิดกรงได้เร็วขึ้น เขาอธิบายว่า การตอบสนองของแมวเป็นการลองผิดลองถูก เมื่อแมวสามารถเปิดกรงได้เร็วขึ้นในช่วงเวลาหลัง แสดงว่าแมวเกิดการเรียนรู้
กฎการเรียนรู้ของธอร์นไดค์สรุปได้ดังนี้ กฎแห่งความพร้อม การเรียนรู้เกิดขึ้นได้ดีเมื่อผู้เรียนมีความพร้อม ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และพร้อมที่จะเรียน ในการจัดการเรียนรู้ควรปฏิบัติดังนี้ 1. สอนเรื่องที่เหมาะสมกับความสนใจและความต้องการของเด็กในแต่ละวัย คำนึงถึงพัฒนาการทุกๆด้านของเด็ก 2. สอนเนื้อหาจากง่ายไปยาก สอนให้สัมพันธ์กับเหตุการณ์ 3. มีการนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อกระตุ้นให้เด็กพอใจและพร้อมที่จะเรียน
กฎแห่งการฝึกฝน พฤติกรรมใดที่ทำบ่อยด้วยความเข้าใจ และทำให้เกิดการเรียนรู้ นั้นคงทนถาวร เกิดความชำนาญ สิ่งใดที่ไม่ได้ทำบ่อยๆ จะทำให้ลืมได้ ในการจัดการเรียนรู้ ครูควรปฏิบัติดังนี้ 1. มีการทดสอบบ่อยๆ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ความรู้ที่เรียนมา ทั้งในและนอกห้องเรียน 2. ให้นักเรียนใช้ความคิด มีการฝึกทักษะจนชำนาญ